เราธนาถามว่าเป็นโรคอะไรด้วย
หาย
ครับเป็นโรคอะไรครับตั้งแต่ที่ป้าเกตได้มาแนะนำยาสมุนไพร
นะ หลายโรคบอก
ฉันน่ะตอนแรกน่ะไม่รู้ว่าคล้ายๆนี่ดอกไม่รู้ปกติมาขายท่านนี่แกบอกว่าแกจะมาเก็บชาปนกิจฉันก็เลยบอกว่า
โยงเหิง ครับ ครับ อืม
เออฉันน่ะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นภูมิแพ้
ครับ
จะตายวันไหนไม่รู้
เป็นอันเดจะกินตายวันไหนมันไม่รู้ดอกคราวนี้เลยก็เลยอันเดตรงนี้มัน
เลยมาทำชาวนากิจให้เขาไง
ครับ
ทำชาปนกิจหายทีนี้ก็เลยว่าเอาลองยานี่ดูบ้างก็เลยสมัครโกกากเลยลอง
ครับแล้วลองขวดขนาดไหนได้ครับ
ขวดเล็ก
แล้วปรากฏว่ากินหมดขวดแล้วเป็นไงครับอาการ
มันเล็ก
หายที่อันปวดจะสุดนะหาย
ปวดส้น
อันเด
ปวดส้นหายเลยนะครับแล้ว
และไม่มีแผล
มันไม่มีแผล
มีแผล
ปวดจนเดินไม่ได้
ดอกแต่มันปวดเฉยๆปวด
แล้ว เราไปทำอะไรมาครับปวดหรือเป็นโรคอะไร
มันปวดเฉยๆนี่เนี่ยก็เดินไม่ได้จนว่าโอ้ยจะไป
เป็นมานานหรือยังครับ
เป็น6 เดือนที่มันปวดอยู่
เป็นมา 6 เดือนแล้วขวดเล็กขวดเดียว
นั่นเด้
นะเห็นไหมล่ะ
โหสุดยอดเลยครับ
ป้าได้บุญด้วยนะที่มาแนะนำน่ะ
ครับที่นี่ที่ไหนนะครับป้าเกตที่หมู่บ้าน
บ้านโน้นหัวนาหมู่ 10
บ้านโนนหัวนาหมู่10
หมู่บ้านปาเกตนี่แหละ
นะครับ อืมก็ตอนนี้ก็สั่งขวดใหญ่เลย
ขวด
อืม
กินต่อเนื่อง
กลางก่อนขวดกลางก่อนขวดใหญ่
ตอนนี้สุขภาพเราเป็นยังไงครับมีอะไรมั่งที่มันในร่างกาย
มัน ก็ดีขึ้นที่เองกินแล้วน่ะ
เวลาเยี่ยวปัสสาวะแตงบอกเหม็นมากเลย
เวลา เองไปปวดเยี่ยวกันนี่ไปเยี่ยวน่ะเหม็นลงกันว่าโอ้ยทำไมเยี่ยวเหม็นจะไป
เหม็นเลย
เนี่ยสงสัยคับเนาะมันคับออกจาก
ว้ายว่ะ
อื
ร่างกายได้โอ้โหเห็นไหมไม่เชื่อคนน่าเชื่อ
ม คือก่อนหน้านี้เนี่ยปวดขา6 เดือนแล้วพอกินขวดเล็กขวดเดียวเนี่ยเยี่ยวออกมาเหม็นมากๆเลยเหมือนกับขับสารพิษออกมา
นั่นเด้
มันเกี่ยวนะเนี่ยนะเนี่ย
อืม ครับผม อืม
บอกด้วยป้าบอกด้วยว่าเป็นโรคอะไรบ้าง
เพราะมัน
เป็นโรคอะไรบ้างครับตอนนี้
เป็นความดัน
ความดัน
เบาหวานภูมิแพ้
เบาหวาน ครับ
แล้วก็ไขมันอุดตัน
ไขมันอุดตัน
รับยาห่อขนาดนี้แตงบอกเอาห่อยามาให้ดูขนาดนี้ค่ะนะ
โอ้ ห้าโรค
รับยากิน
ครับ
ห่อยาไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม